เหมือนดินกับฟ้าที่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เพื่อมาคุกเข่าให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เย้ายวนทวิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจเผลอตัวไม่มองดู เงา ไม้เจ้าฟ้ามาครองได้ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความหวังสิ้นแนวดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วละแนวฟ้าเพิ่นสูงไม้สิมุงดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาบ่มาได้อันตัวไอคือดินไหลคานางเป็นดังฟ้าละคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเอามันต่างกัน ยศศักดินาญาติการาวันน้ำปนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่ เชยพี่มองเจ้าเดินไกลทางไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลยก้อนดินเฉยเฉยก็ เลยก้มกินน้ำตา ดินกับฟ้าคือนกกับกามันเดินได้คนอย่างลงทางสัวคู่ละพ่อหัวสนีเจ้าจากพี่บ่ตีอุ่นพอหน่อยดินยังคอยคิดเห็นคุณฟ้าไปสลาเพหาสูงส่งอย่ามาลงสู่พื้นดินสิเปื้อนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณ ที่การละครั้งหนึ่งเจ้าน้อมดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม่นินทาฟ้าเลยคำเอ่ยคนเคยเคียงไกลคำเอ่ยคนเคยเคียงไกลเจ้านี่ไกลใจไอ้บ่ว่าเฮามันเป็นละคือดินและฟ้าคุณค่าอยู่ต่างกันเมื่อถึงวันละเจ้าไปไกลพี่เข้าใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กระบุญ แล้ว อ่ะ หนึ่งเพลงที่คนขอมาเยอะมากนะครับผม น้ำตาพาเรา